สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพนางับงับซึ่งในวันนี้เราจะ มาดูอ่าทัศนศึกษาปีที่สอง
เราไปดูไดโนเสาร์
เอ่ออาจจะสงสัยนิดนึง วิ่งละฮะวิ่งเอาวิ่ง
พี่เดี๋ยวเขาไปติดตาม พี่ถ่ายหน่อยพี่
ทุกคนเอา นู่นฮะช้าง ไรเหรอ นี่ครับเห็นไหมช้าง อย่าพูดคำหยาบนะฮะ นี่ช้าง อ่าเห็นไหมทุกคนไปทัศนศึกษานี่ดีที่สุดเลย ครับก็ว่า อาจจะ เดี๋ยวผมจะก็เดี๋ยวโพสต์โพสต์โพสต์ว่าไปเที่ยวแล้วเป็นไงบ้างโพสต์ เดี๋ยวเราก็โพสต์ครับ ว่าเราไปไหนบ้าง นะ เดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น นะครับ ผมก็มีอ่าแจ้งข่าวสารนี้ในโพสต์ใน โอ้โหนี่ฮะ เดี๋ยวผมขึ้นไปให้ดู เนี่ย ทุกอย่าง ทุกอย่าง มีทุกอย่าง แล้วพวกนี้มีทุกอย่าง ผมจะขึ้นไปชั้นสองฮะ เดิน เดี๋ยวขอตัดภาพแป๊บนึงนะ ตัดภาพมาถึงตรงนี้นะครับ เดี๋ยวอ่า กล้องมันจะเบลอร์มาก ถ้าเกิดเรา ขี้เกียจถ่าย
สวัสดี
สวัสดีจ้า
พี่พี่จะเอาไปลง YouTube เหรอ
ใช่
ใช่ ใช่ด้วยเหรอ ว้าว
พี่ดีอ่ะ
ชื่อช่องว่าอะไรอ่ะ
แพนด้างับงับ กดติดตามด้วยนะทุกคน ถ้าเกิดใคร ถ้าเกิดใครเข้ามาดูครั้งแรกกดติดตามด้วย ใครใครเข้ามา ใครเข้าเข้า ใครเข้ามาดูครั้งแรกกดติดตามด้วยกด subscribe
เฮ้ยพี่พี่อยากอยู่ในคลิปอ่ะขอถ่ายด้วยสิ ติดตาม ติดตามพี่พีด้วย เย้
นี่นะ ผมอยู่ชั้นสอง สิ่งที่ผมกลัวคือความสูง เย้ วันนี้มากับ กลัวโทรศัพท์มันจะตกอะเด็ก เราโอ๊ยไม่น่า ไม่น่าอะไรอะ เดี๋ยวผมก็ลงมาได้แล้วฮะ ตัดก่อน ตัดกล้องมาตรงนี้แล้ว ออมล่อ ฮึดฮึดอึ๊บ
โอ้ยพี่เท่จังเลยพี่ พี่โชว์ฟันเหรอพี่
<laughs> โชว์ฟันเออ สวัสดีครับ พี่พี่สวัสดีใครเหรอ นู่นพระครับ พี่สวัสดีพระ โซนรถเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปดูโซนรถทั้งหมด ที่มีอยู่ในคณะศึกษาในครั้งนี้อลังการยิ่งใหญ่เวอร์แน่นอน ขากลับเดี๋ยวผมก็จะลงคลิปด้วยเหมือนกัน ขากลับผมก็ตอนมาก็เดิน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  จนกว่าจะถึงพิพิธภัณฑ์ หรือเปล่า นี่ได้ยินเสียงไหมทุกคน เห็นไหม อ้าว เดี๋ยวครั้งนี้เดี๋ยวผมให้ดูรถฮะ เคยมาหรือยัง เคยมาแล้ว นี่รถแน่แอร์ฉ่ำๆเลย เคยมาแล้วนี่นะ เนี่ยเคย นี่นะ นี่ดูอ่ะดูอ่ะเนี่ย ดูเท่ๆทั้งนั้นอ่ะ ดูอ่ะ ดู ดู ดูครับดู ตรงนี้ ดูครับ นั่นแหละสิ่งที่ผมจะอัดเดี๋ยว ก็ไปอีกโซนนึง เห็นไหมฮะเห็นไหม ขอดูป้ายทะเบียนหน่อยติดลิขสิทธิ์แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
I love you พี พี ลง YouTube ปะเนี่ย
เห็นไหมฮะทุกคน มีน้องแมวด้วยนะฮะ จะปิดคลิปแล้วอีกไม่นานอีก งั้นขับอีกแล้วนะ ไฮ ดูดูดูอ่ะดู อ่ะดูอ่ะดูเอาดู จับให้ดูเอา นี่ฮะเห็นแมวไหม เห็นแมวไหมเห็นแมวไหม เห็นแมวกันหรือเปล่า เห็นแมวกันหรือเปล่า เดี๋ยวผมจะให้ดูว่าน่ารักขนาดไหน
เดี๋ยวนะ
นี่เป็นไงแมวน่ารักไหมครับ ดูแมวอีกอ่าดูแมวอีก หลับ
ตัวแรกเลย พี่พี่คะ
อ่าไปทางโน้นนะมาคนคนดูอาจจะมองไม่เห็นนะไปทางโน้นนะนี่ หลับเยอะนะ อ่าทุกคน
จับแล้วมันน่ารักมาก
ไม่เดี๋ยวมันอารมณ์เสียแล้วเดี๋ยวมันนี่นะ
เอาไปที่นั้นกันต่อตัดภาพก่อนนะ ทุกคนนะดูอ่ะเดี๋ยวพอเอาขึ้นไปที่ทาง
อาการ
ไปดูไดโนเสาร์ไดโนเสาร์เขาบอกว่าจะเลี้ยวไปทางนี้ใช่ไหม
ก็ไปเดินกับแฟนเก่า
เนี่ยเนี่ยไดโนเสาร์จะเลี้ยวไปทางนี้ใช่ไหมทุกคน เนี่ย เออ แล้วก็ ปึ๊บเลย เดี๋ยวก็จบคลิปแล้วนะ นะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน ไว้เจอกันนะ ปิ้ว